บอดี้เดิมสนิทครับน็อตไม่เคยขยับครับไมล์น้อยมากเพียง 160,000 โลเท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับรถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงนะครับสภาพนี้ผมบอกเลยว่า 1 เดียวเลยครับซื้อรถคันนี้นะครับเหมือนย้อนเวลาได้นะครับสภาพ 1 ในพันคันนี้ยังน้อยไปนะครับสภาพกริบมากครับบอดี้เดิมสนิทครับน็อตไม่เคยขยับครับสีไม่เคยเคลียร์แม้แต่ชิ้นเดียวภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับเบาะหลังพับได้นะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนมีประกันชั้น 2 บวกแถมไปให้ด้วยนะครับภาษีจัดการต่อเป็นปี 68 ให้เรียบร้อยล้อแม็กไมเนอร์เชนเดิมออกห้างเลยนะครับยางปี 2023 นะครับไมล์น้อยมากนะครับเพียง 160,000 โลเท่านั้นครับก่อนจะไปชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้รถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงนะครับเป็นปี 2011 นะครับสภาพนี้ผมบอกเลยว่า 1 เดียวเลยครับสภาพสวยมาก 1 ในพันคันยังน้อยไปนะครับเป็นตัว 1.8G นะครับ รถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงนะครับสภาพกริบมากครับ เหมือนย้อนเวลาได้เลยครับรถคันนี้ดิสเบรก4ล้อครับ 1.8G เป็นเครื่องดูโอแล้วนะครับ ไฟท้ายเป็น LED มีทับทิมล่างนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะครับ ฟิล์มลูกค้าติดมาใหม่หมดทั้งคันนะครับ ล้อแม็กได้เดิมออกห้างนะครับได้ยางโยโกฮาม่าปี 2023 นะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับสีสวยเงางามรอบคันครับทั้งคันไม่เคยเคลียร์สีเลยครับน็อตไม่เคยขยับ ไม่เคยเคลียร์สีเลยครับ ไฟหน้าใสๆนะครับขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับภาษีเป็นปี 68 เรียบร้อยนะครับ มีประกันชั้น 2 บวกแถมไปให้ด้วยนะครับ สีสวยเงางามรอบคันครับมีไฟตัดหมอกมา 1 คู่นะครับไฟหน้าใสๆนะครับ สีสวยเงางามรอบคันครับ นี่ครับ สีเงาวิบวับเลยครับไม่เคยเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ภายในเลี่ยมกิ๊บเลยครับ ภายในนี่น้องๆป้ายแดงเลยครับ สภาพใหม่มากครับ พวงมาลัย4ก้านเป็นมัลตินะครับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับแอร์ดิจิตอลเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานครับเป็นจอ navigator นะครับ เดิมกิ๊บเลยครับสภาพสวยมากครับคอนโซลหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับไม่มีแตกนะครับ สภาพสวยๆเลยครับคันนี้ไมล์เพียง 160,000 โลเท่านั้นครับ แผงประตูสวยงามครับไม่มีแตกไม่มีหักครับ ดูลายไม้ครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับกระจกไฟฟ้าทั้งคันครับกุญแจเดิมจากโรงงานเลยครับสกอลิตี้เดิมเลยครับ มาชมเบาะหลังกันบ้างครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับสะอาดเลี่ยมกิ๊บทั้งภายนอกและภายในครับ หัวเบาะทั้ง3หัวปรับระดับได้หมดนะครับ ดูภายในครับ เบาะหลังนี่ซื้อมาแทบจะไม่มีคนนั่งเลยมั้งครับ
โอ้ยทำไมสวยจัง
ดูครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับดูสภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ฝ้าหลังคาไม่มีสกปรกครับสวยสะอาดสะอ้านมากๆครับ นี่ครับ ที่วางแขน ที่วางแก้วน้ำไม่เคยใช้งานเลยครับ นี่ครับ เบาะหลังพับได้ครับ 60-40 ขนข้าวขนของสะดวกสบายครับ ทะลุถึงด้านหลังเลยครับ เอาขึ้นก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นเบาะนั่งเรียบร้อยครับ ภายในเลี่ยมกริบเลยครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดนะครับ ดูพรมพื้นครับ อยู่ครบหมดครับ ถังขยะใช้งานได้ครบหมดครับ ที่ไว้สัมภาระด้านหลังตึงๆเลยครับ แทบจะไม่เคยใช้งานเลยครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก ลายไม้ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ ดูมือเปิดครับ ไม่มีลอกเลย สภาพกริบมาก มาชมเบาะฝั่งซ้ายกันบ้างครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ดูลายไม้ครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ ภายในเลี่ยมกริบจริงๆครับ ดูเบาะครับ ทั้งสองฝั่งครับ แทบจะไม่เคยมีคนนั่งเลยครับ สภาพใหม่มากจริงๆครับ ดูสครับเพจครับ ไม่มีรอยขูดขีดเลยครับ มาดูแผงประตูหน้ากันบ้างครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ลายไม้ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ มือเปิด ไม่มีลอกเลยครับ สครับเพจครับ เอี่ยมเอี่ยมกิ๊บกิ๊บทั้งคันครับ ภายในเลี่ยมกิ๊บเลยครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ เบาะเดิมหมดเลยนะครับ ช่องวางแก้วน้ำช่องวางของไม่มีแตกหักนะครับ ลายไม้ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ ปี 2010.11 นะครับ นี่ครับ 2010.11 เดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นดูโอ 1.8G นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ กุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานเลยนะครับ กุญแจอยู่ครบทั้ง 3 ดอกเลยนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายๆครับ ชึ่งเดียวติดครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆครับ ไมล์เพียง 160,000 โลเท่านั้นครับ รถใช้น้อยมากครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากครับ ที่สำคัญมีกล้องบันทึกให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ จอ Navigator เดิมจากโรงงานครับ มีกล้องถอยเรียบร้อยครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ สภาพนี้จะไปหาที่ไหนอีกครับ ที่เสียบ AUX ใช้งานได้ครบหมดครับ ช่องวางของช่องวางแก้วน้ำที่ไว้เหรียญไม่มีแตกหักครับ สภาพกริบจริงๆครับ ดูช่องวางแก้วน้ำครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบหมดนะครับ เป็นจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สามารถเลือกคลื่นได้ใส่แผ่น CD ได้ใส่ SD card ได้นะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ พวงมาลัยมัลตินะครับเอาเสียงขึ้นเอาเสียงลงที่พวงมาลัยนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ ปรับเปลี่ยนคลื่นปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับกดโหมดต่างๆนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นกด หน้าจอ display นะครับนี่ครับกดดูได้ว่าน้ำมันในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับมีโหมด Eco นะครับประหยัดประหยัดนะครับ ไม่เพียง160,000เท่านั้นครับ รถวิ่งน้อยมากครับนี่ครับกระจกไม่มีแตกไม่มีหักครับ ใช้งานได้ครบหมดครับนี่ครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆครับ สภาพนี้1 ใน 1,000ยังน้อยไปครับกิ๊บมาก ผมบอกเลยว่าหาสภาพนี้ไม่มีแล้วครับ นี่ครับ สภาพกิ๊บแบบนี้ไม่มีแล้วแน่นอนครับผมกล้าพูดเลยกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวาก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันนะครับ ปรับข้างนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดนะครับ พับข้างครับ พับข้างก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ครับ หายากมากๆครับ แอร์ดิจิตอลนะครับกดนิ่มๆเลยนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับเบอร์พัดลมนะครับนี่ครับแอร์เย็นลมแรงครับปรับใช้ได้ครบหมดครับไล่ฝ้ากระจกหน้าไล่ฝ้ากระจกหลังใช้งานได้ครบหมดครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับหรือจะกดเป็นออโต้ก็ได้เช่นกันครับ ก็จะปรับแรงลมอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับที่สำคัญมีประกันชั้น2บวกแถมไปให้ด้วยนะครับ นี่ครับยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับปี 2023 นะครับฟิล์มเพิ่งติด เมื่อปีก่อนนี่เองครับ นี่ครับรถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับคู่มือต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยครับ โบชัวยังอยู่เลยครับ อันนี้เล่มกับเอกสารครับ รถบ้าน2มือจากป้ายแดงครับ คนมือแรกนะครับเจ้าของมือแรกซื้อเงินสดออกห้างนะครับไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเคลียร์สีเลยครับมีประกันชั้น2บวกแถมไปให้ด้วยครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ อันนี้กุญแจนะครับกุญแจอยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับ กุญแจ3ดอกครับอยู่ครบหมดเลยครับ และ serial กุญแจนะครับ number กุญแจ อยู่ครบหมดครับนี่ครับ number กุญแจนี่ยังไม่เคยใช้งานเลยกุญแจรีโมท2ชุดครับ สมบูรณ์แบบนี้นะครับ หาไม่มีแล้วแน่นอนครับ ผมกล้าพูดเลย พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับ เครื่องเดินเรียบเงียบมากๆนะครับ 1,800 cc นะครับ เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่องดูโอนะครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบมากๆนะครับ ห้องเครื่องสวยมากนะครับ หัวโช้คเดิมทุกจุดครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ 3L 3R อยู่ครบหมดครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ เหรียญบาทอยู่ครบหมดครับ คานเดิมสนิทครับ น็อตไม่มีขยับครับผม นี่ครับ น็อตกรไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ คานเดิมสนิทครับ เหรียญบาทอยู่ครบหมดครับ 3L 3R อยู่ครบหมดครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ หัวโช้คเดิมทุกจุดครับ นี่ครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ ตาโตโยต้านะครับ อยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับ อยู่ครบหมดครับ เหรียญบาทครับ เหรียญบาทครับ เหรียญบาท เหรียญบาทนะครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับ อยู่ครบหมดครับ ห้องเครื่องเดิมสวยมากๆครับ เดินนิ่งเงียบมากๆครับ แอร์หนาวฉ่ำนะครับ นี่ครับ น้ำจับเลยครับ หนาวมากๆแน่นอนครับ นี่ครับ ไม่มีไอครับ เดินทางไกลสบายแน่นอนครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปี 66 ครับ แบตใหม่ๆเลยครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบมากๆครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันบ้างครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับ นี่ครับ ท้ายเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ เม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบหมดครับ นี่ครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดครับ เม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบหมดครับ เดิมสนิทครับ มีถาดท้ายมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือนะครับ อยู่ครบหมดครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ เดิมสนิทครับ ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยครับ ยางอะไหล่นะครับ นี่ครับ ปี 2010 ครับ แม่แรงไม่เคยลงพื้นครับ ไม่เคยแตะพื้นเลยครับ เดิมสวยมากครับ สภาพนี้ผมบอกเลยว่าหาไม่มีแล้วแน่นอนครับ 1.8G ปี 2011 ครับ รถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงนะครับ สภาพเดิมกิ๊บได้ล้อแม็กเดิมด้วยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ราคาเพียง 259,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 062-191-9449 นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ